สวัสดีครับพี่ FC ครับคลิปนี้เป็นคลิปแบบ เฉพาะกิจเลย นะครับเนื่องจากว่าพี่ทวีศักดิ์โทรมานะครับ ท่านพ่อผู้ใหญ่ผม อยากเห็นโรบิ้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็ขายกันแล้วแหละซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยากจะเห็นรีวิวนะครับ โรบิ้น Made in Japan ที่เลือกให้ตัวนี้คือน้ำหนักไม่มาก แล้วก็อีกอย่างเสียงนุ่มเสียงเบาแล้วดึงสตาร์ทเบาด้วยนะคันเร่งต้องการแบบนี้นะครับหัวแม่โป้งบังคับอย่างนี้นี่ กดดับ นี่นะครับ NB 2 5สวยตัวนี้สวยเห็นไหมสติ๊กเกอร์หางครบๆเลย นะครับนวมก็หนาๆเลย นี่ ดึงเบาๆนะครับลากออกเบาๆนะครับ เชือกขาวจ้วเลยนะ เสียงไม่ดังนี่ถ้ามันห้อยอย่างนี้ก็ลากมันออกครับมันก็จะดันเข้าไม่ได้พังนะเพราะบางทีเชือกมันอ้วน มันไปพันกันอยู่ ฟังเสียงนะครับ นุ่ม ดับก็นี้ดับก็กดนี้ นี่ดึงเบาๆมันเป็นลานดึงเบารุ่นใหม่แล้ว ตัวนี้ ดึงเบาๆลากออกเฉยๆนะครับ ของแถมก็จะมี ใบมีดสายสะพายบางหญ้านะครับ3รายการนะครับ รีวิวให้พี่ดูหน่อยนะได้เลยครับนี่นะครับ กดดับก็ตรงนี้ นี่ เท่านี้เองนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาระบายอากาศที่ฝาถังตรงนี้นะ พี่อย่าไปปิดแน่นจนมันปึ๊กเลยนะ เดี๋ยวลมมันไม่เข้าถังพอตึงมืออย่างเงี้ยพอครับบางท่านนี่น่ากลัวครับขันแน่นจนแบบฝาแตกเลยก็มี แบบลมมันจะไม่เข้าถัง นะครับ พอไม่เข้าถังมันก็ส่งผลต่อ เครื่องยนต์ก็ปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นนะครับคาบูปั๊มน้ำมันไม่ขึ้น เครื่องมันจะดับ แต่ถ้าตึงมืออย่างเงี้ยตัดนะครับทั้งวัน สวยๆสวยๆเดี๋ยวขึ้นรถให้พรุ่งนี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีนะครับ